สวัสดีครับผมไอพีพญาอินทรีหรือ พี จี แอล นะครับ คือวันนี้นะครับ มันจะมีคนมาแบบขายรถนะครับคือเขายกรถมาที่ร้านของผมนะครับคือเขาจะมาขายรถนะครับเป็นรุ่นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องรอดูนะครับว่ารถจะดีแค่ไหนนะครับว่าผมจะอยากซื้อหรือเปล่านะครับแล้วพอเสร็จจากตรงเนี้ย มันมีคนให้ผมแบบไปตีราคาให้แบบต่างจังหวัดนะครับ เออเพราะตอนนี้ผมอยู่กทมนะครับคือเขาจะให้ผมตีราคาให้แล้วถ้าผมถูกใจหรือว่าแบบ ราคาเขามันแบบน่าซื้อผมก็ ซื้อเลยครับก็คือถ้าตกลงกันได้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมยกกลับบ้านเลยครับแต่ถ้า ไม่ได้ก็ เก็บไว้นั่นแหละ นี่รถก็มาถึงแล้วนะครับนี่ เฮ้ยอันนี้รุ่นอะไรวะ
เว็บร้อย
เวฟร้อยเหรอ เออก็ดีอยู่แต่สภาพก็มี เบาะนี่คือก็ขาดนะ นี่ขับได้ไหมยังขับได้อยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอาเฮียไม่รู้แล้วมึงมาไงนี่
แม่ขับได้เลย
ขนมาเหรอ
ขนมาดิ
ทำความสะอาดคือถือว่ายังไม่ได้เรื่องทำความสะอาด นี่ล้อ ผมมีสนิมเกาะนี่สนิมเกาะนี่ เฮ้ย เดี๋ยว นี่โดนโดนเฮียอะไรมาเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เอาไอสัตว์มึงคนขับนะไอเฮีย
ตัดเกียร์ไม่
โอ้โห เอาแล้วเบรกยังไงอ่ะ เท้าเหรอ
เบรกก็ใช้นี่เลยครับนี่ก็เบรกกับแบบนี้
เออ ตรงนี้เอาเฮีย
ยังใช้เบรกหลัง
ข้างนี้ไม่มีเบรกโอ้โหเบรกข้างเดียวด้วย
เนาะมันไม่มีเบรกทั้งทั้งสองข้างอยู่แล้วข้างนี้
ยอด
เบรกหน้า
ไม่มีมันไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
เบรกหน้าไป
กระจกโอ้โหมัวเลย นี่เบาะ แล้วนี่ทำไมถึงมาขายเนี่ย ทำไมถึงมาขาย
ผมไปต่อไม่ได้
เอ้า คำพูดกู อ่าทำไมคือมึงจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยเอาไป
ไปอย่างชอบ
ไปจะเอาเงินไป กินหมูกระทะ
นี่หมูกระทะเหรอน้ำขายมอเตอร์ไซค์เพื่อกินหมูกระทะเหรอ
ใช่
นี่อันนี้มัวแล้วดูไงวะเนี่ย โอ้ย ตอนซื้อมาถ้าให้เดาก็น่าจะประมาณ สี่ห้าสามสี่หมื่นประมาณนี้สี่หมื่นห้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
เออที่เองซื้อมาเองเองซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ
ก็มาประมาณสามแสน
สามแสนพ่อมึงอะ เว็บร้อยเอาจริงที่ร้านก็มีอยู่คันนึงนะ
เนี่ย
นี่คืออ่ะเอางี้ เฮ้ย น้ำมันรั่วไหมนี่
ไม่รู้
เอา
น่าจะรั่วเลย
อ่ะ โหแล้วดู นั่งไปกูจะตายห่าไหมเนี่ย ลูกค้ากูจะตายห่าไหมเนี่ย เบาะต้องทำใหม่อันนี้ ทำใหม่เพราะเผื่อลูกค้าชอบแบบ
นี่มีไฟเบอร์แตกด้วยเนี่ย
เบรกมือไงแบบเบรกมือ
มีไฟเบอร์แตกด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนเหี้ยอะไรมาเนี่ย
โดนไอ้พวก พวก ยิงมา
ยิงเหี้ยอะไร
น่าจะเอาขับไปชนหมามากกว่า
โหชนหมาไม่หาได้ไรนะ
เอาไปชนหมามา
เอางี้เรามาพูดถึงเรื่องราคาดีกว่าเนาะ
โอเค
นี่ ลองว่ามาว่าเราจะขายกี่บาท
สักประมาณสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแล้วกูเอาไปขายต่อกี่บาทวะเนี่ย เออ เอางี้ นี่กันคือ โอ้สติกเกอร์อินทอนด้วย มาดูมาดูแล้วก็มีรอยขาดไป เออแต่ว่าอันนี้ก็มีสติกเกอร์อินทอนอยู่มึงเปิดเล่นหนังเหี้ยอะไรนี่ เอออย่างนี้นะถ้าสมมติว่าเองเนี่ยเอาไปโพสต์ขายเองเนี่ยขายออนไลน์บ้างขายแบบขายให้คนแบบเอาไปขับเลยอะ
โอเค
ราคาประมาณเนี้ยก็น่าจะพอได้อยู่แต่นี่กูก็เป็นพ่อค้าไง กูก็อาจจะมีอีกราคาหนึ่งเดี๋ยวนะงั้นขอต่อหน่อยนะ นะ
อืม
ถ้าต่อได้ก็ ถ้าเองเอาก็เดี๋ยว ยก ยกเข้าร้านเลย แต่ถ้าเองไม่เอาก็ ยกกลับบ้านไปเลย
โอเค
อย่างนี้ กูต่อเหลือสองพันไป ก็เดี๋ยว อันนี้ราคาสองพันก็ก็อาจจะเยอะไปหน่อยอ่ะแต่กูเป็นพ่อค้าไงมึงลองคิดดูดีๆต่อมาได้อีกว่ามึงจะขอสักเท่าไหร่
ขอสัก สามหมื่นแล้วกัน
เอ้าเยอะกว่าเดิมวะ เอางี้ แพงไป
เออ
ต่อเหลือร้อยห้าสิบไป
โอเคกูไม่ขายก็ได้ ไป
เอางี้ มึงจะขอเพิ่มเท่าไหร่
สองพันห้า
สองพันห้า นี่ก็ต้องเอาไปซ่อมอีก เอางี้ เอาได้สองพันห้า เดี๋ยวจ่ายสดเลย ก็เนี่ยมีเล่มอะไรครบใช่ไหม
ครบ
ไปเอามา
ได้
แล้วก็รถก็ใช้ได้นะก็ แต่ต้องเอาไปปรับแก้นิดหน่อย ก็ไม่ไม่หน่อยนะก็เยอะเลย ก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็ นั่นแหละอย่างที่รู้กันก็เดี๋ยวไปดูรถที่เขาแบบให้ตีราคา ก็เดี๋ยวก็อาจจะได้นะแต่ว่า ถ้าเขาแบบต่อราคาอะไรกันแบบตกลงกันไม่ได้ก็ เก็บไว้นั่นแหละ